อันนี้คือตู้ ATS Auto Start ไฟ M คือไฟ main ของการไฟฟ้า ไฟ G คือไฟของ generator ภายนอก ข้างในจะเป็น auto start ชุด auto start ตอนนี้ไฟยังมาตามปกติ เดี๋ยวเราลองปิดไฟดู เฉย เอาเบรกเกอร์ลง มันได้ยินปะวะ ตอนนี้เอาเบรกเกอร์ main ไฟลงแล้ว ไฟ M จากการไฟฟ้าก็จะดับ เดี๋ยวรอสักครู่ จะได้ยินเสียงสตาร์ทข้างนอกอัตโนมัติ แล้วก็ไฟด้าน G จะติด ไฟก็จะจ่ายให้กับเครื่องจักรทุกเครื่องทำงานต่อไปตามปกติ เสร็จแล้วสมมุติไฟจากการไฟฟ้ามา เฉย on เบรกเกอร์ on เบรกเกอร์ปุ๊บไฟด้าน M ก็จะติด แต่ด้าน G ก็จะหน่วงไว้แป๊บหนึ่งแล้วเครื่องก็จะดับ ใช้ไฟของการไฟฟ้าตามปกติครับ